คนที่จะต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้มีอำนาจต่อไปก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เกมใหญ่คืออะไรครับตอนนี้เกมใหญ่ที่พรรคก้าวไกล ติดชึ่งรอก็คือ รอให้ ลุงทั้งหลายนี่ลงมือ เพราะมันมีคำตอบอยู่ชัดเจนแล้วว่า ถ้าฝั่งของเผด็จการคสช.นี่ต้องการจะมีอำนาจต่อไป ก็จะต้องลงมือ เพราะถ้าไม่ลงมือ ไม่มีทางเลยที่พลเอกประยุทธ์ แกจะได้มีโอกาสนั่งนายกรัฐมนตรีอีกความฝันที่พลเอกประยุทธ์บอก กับสมาชิกพรรค36คนสสนะ มันแค่ ฝันลมๆแรงๆของพลเอกประยุทธ์ แค่นั้น และถ้าพลเอกประยุทธ์ หวังว่าพวกดีฟสเตท พวกรัฐพันลึกทั้งหลายนี่ จะอุ้มก้นพลเอกประยุทธ์ ให้ไปนั่งบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอีก นี่ก็ฝันลมๆแรงๆของพลเอกประยุทธ์นะครับ พวกดีฟสเตท เขาสั่งสมประสบการณ์เป็น50ปี60ปี ที่อยู่ ท่ามกลางสงครามการชิงอำนาจของประเทศนี้ อุปมาดีฟสเตทก็เหมือนกับนักไต่เส้นลวด ถ้าเส้นลวดไหน ไม่แข็งแรง กลุ่มดีฟสเตทเหล่านี้เขาจะไปเหยียบและไต่เส้นลวดนั่นเหรอครับ ถ้าเส้นลวดขาด เขาก็ตกลงไปในหุบเหวด้วย อุปมาตอนนี้ พลเอกประยุทธ์ก็เหมือนเส้นลวดที่มัน สนิมเกาะกิน ไม่รู้ว่าจะขาดลงตรงไหนจะขาดตอนไหน ไร้ความมั่นคง ทำไมไร้ความมั่นคงครับก็มีอยู่36ไง แล้วจะเอามาจากไหน พี่ชายของท่านเนี่ยพลเอกประวิตรนี่ยังมีมากกว่าท่านเลย อนุทินนี่มีอยู่71พลเอกประวิตรมีอยู่40พลเอกประยุทธ์มีอยู่36นี่3ตัวเต็งของฝั่ง อนุรักษ์นิยมหรือขั้วอำนาจเดิมที่จะมีโอกาสขึ้น เป็นนายกรัฐมนตรีนะ ส่วนประชาธิปัตย์กับชาติไทยพัฒนานะมันไม่ถึง ท่านทั้งหลายครับ แล้ว deep state เขาจะไปยอม ไต่เส้นลวด ที่มันขึ้นสนิมเหรอ เกิดมันขาดเนี่ยเขาก็ตกลงไปด้วย ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์ ว่า ท่านต้องเสริมเส้นลวดของท่านเอง หมากเกมนี้เป็นหมากบังคับครับ กล้าไหมล่ะพลเอกประยุทธ์ หรือปอด กล้าไหม วันนี้ไม่มีสัญญาณพิเศษใดๆทั้งสิ้น ผมยืนยันเลย มีแต่มโนกันไปเองทั้งหมด ตอนนี้ทุกคนอยู่ในหลัก อยู่ในที่ตั้งของตนเองเพราะอะไรครับ เพราะมองออกมาข้างนอกเห็นเท้าของประชาชน50 ล้านเท้ารออยู่ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเรื่องนี้เนี่ยอย่า ประมาทหรืออย่าหมิ่น พลังของพี่น้องประชาชนโดยเด็ดขาด ท่านทั้งหลายครับ Deep State จะไม่มีวันเข้ามาแทรกแซงเกมนี้ ในระยะเวลานี้ หยุดนิ่งรอ คนที่จะต้องช่วยเหลือตัวเองให้ ได้มีอำนาจต่อไปก็คือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตอนนี้พลเอกประยุทธ์ก็ต้องถือ คำพระที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตน เป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วลุงตู่เอ๋ย <laughs> ท่านเป็นที่พึ่งของตัวเอง แล้วมาดูว่าพลเอกประยุทธ์นี่แกมีอะไรอยู่ในมือ และสมุนบริวารท่านมีอะไรอยู่ในมือ ที่ไปร้องแรกแหกกระเชิงกันเนี่ย อึกทึกคึกโคมเนี่ยมีอะไร มีแค่สองเรื่องเท่านั้น ที่จะสามารถหยุดยั้งการตั้งรัฐบาล8พรรค ได้มีเพียงแค่สองเรื่องเท่านั้น ย้ำครับ เรื่องที่หนึ่ง ตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งสสของหัวหน้าพรรคก้าวไกลพิธาลิ้มเจริญรัตน์ บวกกับยกเลิกสส พรรคก้าวไกล นี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง ยุบพรรคเพื่อไทย